ไม่ดีครับ วันนี้เมนู ยำลูกท้อน วันนี้น้ำชาฮอกไกโดหมดแล้วครับ ไม่มีแล้ว ถ้าแลวันที่หนึ่ง มันก็ว่าอีปลดล็อกให้ไปเจออยู่ รอรุนกันเราแล้วเรา ลำบากนี่จงนี่ อุตส่าห์หลดตัวไปกินของป่าครับหมดของป่า ไม่มี ไอ้เป็นซีซีแดงๆดำๆมัน เลิกคิดไปเลยไม่มีแน่นอน ยำเองอะครับ ลูกถอนห่อครับ กินแหละ แต่ ไม่ค่อยเปรี้ยวเหมือนจริงๆหรอกวะ เรียกว่าเปรี้ยววะ อันนี้ค่อนข้างที่ออก หวานหวานอมเปรี้ยวอมเปรี้ยวสักนิด ทำก็ไม่ยากครับ ลำดับแรกก็ ไปหาหลักลูกท้อนให้ได้ก่อน เสร็จก็เอามาปอกเปลือกนะไม่ใช่ดิเอามาทุบก่อน ทุบให้มันนวลก่อน เสร็จแล้วก็ปอกเปลือก ใช้ พริกป่นลงไป พริกขั่วแห้งนะเอามาทิ่ม เสร็จแล้วก็คว้านหัวหอม ใช้น้ำปลา น้ำตาล หยอดน้ำปลาร้าสักนิดก็จะเพิ่มความหอมนะ ถ้าแต่ตายนี่ก็ใส่น้ำบูดู ก็เป็นว่าใส่ๆไปตะ กินไปตะก็ไม่ตาย ถ้ายัง น้ำยาฮอกไกโดร้อยเลย ของขาด ทำงานกันวันนี้ ลูกตอนนี้ ใช้น้ำ ใช้น้ำยำให้มันตึงๆนิด
ขึ้นใจ
แหมคนที่รักกันจริงๆมันถึงจะมีความสุข
ลองไปหาทำกินกันเลยครับ รับรองกินมากๆขี้แตกแน่นอน รับประกันได้
คุณต้องเช็คถ้าไม่เช็คมันก็จะเป็นแผลหมดนะแล้วก็ลากเกิดนะ
ให้เม็ดเม็ด อย่าเที่ยวกลืนเข้าไปนั่น
ระวัง
เดี๋ยวมันไปแทงลำไส้ทะลุซะ
มีแผลตรงนี้ตก
เฮ้ยมันไงวะ
อมอม กลืนกลืน กลืนแต่เม็ดเอียดๆอะได้ อืม แบบนี้ไงเดี๋ยวกลืนละ สายแตกละ อ่ะ อ่ะบ๊ายบาย พอละเปรี้ยว